โครงการดีๆจากธนาคารออมสิน ได้เดินทางกลับมาเพื่อค้นหาคนรุ่นใหม่ ที่มีไอเดียสุดสร้างสรรค์ ให้ก้าวเข้ามาสานต่อความฝันกับโครงการประกวดออมสินสุดยอดแนวคิดธุรกิจวิถีไทย ปี 3 ลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 3 ล้านบาท และแล้วในวันนี้ก็มาถึง วันที่ผลงานจาก 100 ทีม ได้รับการคัดเลือกให้ผ่านเข้ารอบ จะมาร่วมเปิดกว้างทางจินตนาการกับเรา
ได้แรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆในการเริ่มทำธุรกิจอะค่ะ
เป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์
ได้มีแนวคิดอะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะ
รู้จักการวางแผนการเงิน การทำแผนธุรกิจ
ถือเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยด้วยค่ะ
โครงการประกวดออมสินสุดยอดแนวคิดธุรกิจวิถีไทย เป็นโครงการต่อเนื่องที่ทางออมสินได้จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้ว เราได้เดินทางไปจัดกิจกรรมตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วทุกภาคของประเทศ เพื่อตามล่าท้าฝันกับผู้ที่มีไอเดียสุดสร้างสรรค์ พร้อมทั้งยังได้มีการให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับทักษะทางธุรกิจแบบไม่กักกันอีกด้วย ไอเดียสุดฮิปจากผู้เข้าแข่งขันที่มีความโดดเด่น อาจเป็นที่ต้องตาต้องใจของคณะกรรมการ ซึ่งกำลังจะเตรียมตัวสานต่อความฝันทางธุรกิจกันในอนาคตอันใกล้นี้ และลุ้นรับโบนัสคูณ 2 ได้ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย เมื่อปิดรับสมัครผลงานนับกว่าพันชิ้นก็เข้ามา สู่สายตาท่านคณะกรรมการ ผู้ที่กุมชะตาของผู้เข้าแข่งขันเอาไว้ ซึ่งแต่ละท่านนั้นมีสายตาที่เปรียบประดุจเหยี่ยวกันเชียวละคุณ คุณภาวุฒิพงศ์วิทยาพานุ กรรมการผู้จัดการบริษัทตลาด .com จำกัด ดร.ณัฐกิจ ตั้งภูลสินธนา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาด บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน คุณนิสากรจึงเจริญธรรม รองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม คุณวุฒิชัยหานพาณิชย์ กรรมการผู้จัดการ บริษัทฮานโกลบอลจำกัด คุณคณิตเชษฐ์ ไวยอัศวะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทยูนิจินเวนเจอร์สจำกัด คุณสมศักดิ์พนิชยกุล ผู้ตรวจราชการ กระทรวงพาณิชย์ คุณดนัยจันเจ้าฉาย ประธานที่ปรึกษา บริษัท DC Consultant and Marketing Communication จำกัด ไอเดียธุรกิจมากมาย ผ่านการคัดสรรจากคณะกรรมการ ให้เหลือเพียง 100 ทีม เข้าร่วมเวิร์กช็อป จากนั้นเราจะเฟ้นหาสุดยอดธุรกิจ ที่มีไอเดียโดดเด่นเพียง 10 ทีมสุดท้ายเท่านั้น ให้ได้เข้ารับคำปรึกษาอย่างเข้มข้น เพื่อพัฒนาไอเดียกับโค้ชผู้ที่มีประสบการณ์ และประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ ในโอกาสที่สุดแสนจะพิเศษนี้ ขอต้อนรับ 100 ทีม เจ้าของ 100 ผลงานสุดเก๋ ที่โดดเด่นโดนใจคณะกรรมการ ซึ่งอาจเป็นสุดยอดผลงานเจ้าของรางวัลชนะเลิศ 1 ล้านบาท จากโครงการประกวด ออมสิน สุดยอดแนวคิด ธุรกิจวิถีไทย